ดีค่ะ
อาอยากจะทราบว่าอยากจะทราบความรู้สึกของท่านนะคะ ที่ท่านเป็นรัฐมนตรีหญิงคนเดียวในรัฐบาลนะคะ
รู้สึกยังไงคะที่อยากจะถามความรู้สึกยังไง
ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างเงี้ยเหรอคะก็เวลาอยู่ในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ทำงานกัน ก็ประชุมก็เป็นไปตามวาระนะคะใครมีเหตุผลอะไรก็พูดกันอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไอความที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ก็ไม่ค่อยมีผลนะคะมีผลตรงเหตุผลมากกว่าแต่ว่าความรู้สึกเราเองเราก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องทำงานหนักๆหน่อยจะได้รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าที่ทำงานได้ดีอะไรเงี้ยค่ะคงเป็นความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเป็นผู้หญิงแล้ว คนอื่นก็จะรังเกียจอะไรก็ไม่มีนะคะ
แล้วสนุกกับงานไหมคะ
ชอบค่ะดีค่ะ
แล้วอาอยากทราบว่าตอนเล็กๆเนี่ยนะคะ ท่านเคยคิดว่าอยากจะเป็นอะไรคะ
เติมตอนเท่าที่จำได้เนี่ยโตขึ้นมานี้ก็อยากเป็นนักหนังสือพิมพ์เพราะว่าคุณพ่อทำงานหนังสือพิมพ์นะคะและเมื่อก่อนหนังสือพิมพ์ต่างจังหวัดเนี่ย เขาเป็นที่ร้องทุกข์ชาวบ้านเดือดร้อนก็มาร้องกันหนังสือพิมพ์เพราะหนังสือพิมพ์ส่วนกลางยังไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นสมัยนั้นเนี่ยรู้สึกว่าการเป็นนักหนังสือพิมพ์จะช่วยคนได้เยอะ นะคะก็เลยอยากเป็นนักหนังสือพิมพ์แต่พอโตมาก็มาเรียน ก็เลยมาเรียนด้านประชาสัมพันธ์จบแล้วมาเป็นอาจารย์จากอาจารย์ก็ไปทำงานด้านชนบทเพราะว่าคือ ยังไงล่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดก็เลยอยากจะช่วยคนต่างจังหวัดให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นแล้วต่อมาก็มาเป็นนักการเมือง
แล้วมีความรู้สึกไงคะกับการที่คิดว่าจะเป็นนักหนังสือพิมพ์แล้วกลายมาเป็นนักการเมืองค่ะ
ก็ตอนนั้นอย่างที่เล่าไงคะว่าเป็นนักหนังสือพิมพ์เพราะว่าอยากจะช่วยคนใช่ไหมคะแต่ว่าตอนหลังเนี่ย หนังสือพิมพ์ก็จากส่วนกลางก็แพร่หลายนะคะการเป็นหนังสือพิมพ์ก็ช่วยประชาชนได้ส่วนหนึ่งแต่การเป็นนักการเมืองช่วยได้มากกว่านะคะเพราะว่าหนังสือพิมพ์เองเขาก็เปิดโอกาสให้เราให้ข่าวสารเขาก็มาสัมภาษณ์บ้างเขาให้เราเขียนบ้างนะคะก็เลยกลายเป็นได้สองอย่าง <laughs> คือถ้าเป็นนักหนังสือพิมพ์เองก็ได้ถ้าอยากจะเขียนแล้วก็ช่วยชาวบ้านเรื่องอื่นด้วยได้ด้วย
แล้วในตอนที่ท่านเป็นเด็กๆเนี่ยนะคะ ท่านคิดว่า เด็กในสมัยท่านกับเด็กในสมัยปัจจุบันเนี้ยแตกต่างกันยังไงคะ
โอ้โหต่างกันเยอะบังเอิญเป็น เด็กต่างจังหวัดนะคะเด็กต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มันทันสมัยเรียนหนังสืออะไรก็ พออย่าง แต่ละคนก็อยากจะมาเรียนกรุงเทพเพราะในกรุงเทพมันมีอะไรอะไรใหม่ๆเยอะแยะไปหมดนะคะเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากต่างจังหวัดกับกรุงเทพเพราะว่าการคมนาคมมันสะดวกสมัยก่อนเนี่ยจำได้ว่าบ้านอยู่หลังสถานีรถไฟนะคะที่นครศรีธรรมราช พอ พ่อแม่มาส่งลูกมาเรียนกรุงเทพมาโอ๊ยไปยืนร้องไห้กันเป็นครึ่งวันครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ารู้สึกไปซะไกลแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไปส่งไปต่างประเทศก็เฉยๆเดี๋ยวก็กลับมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแค่ไปมาได้สะดวกก็ความแตกต่างเด็กในเมืองกับเด็ก ต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมีมากนะคะแต่ว่าในส่วนที่ว่า ความขยันหมั่นเพียรหรือว่าการเคารพนบนอบผู้ใหญ่ อะไรเงี้ยรู้สึกมันต่างไปเยอะนะคะเด็กสมัยก่อนเนี่ยรู้สึกจะเคารพผู้ใหญ่มากกว่าสมัยนี้ <laughs> อาจจะเดี๋ยวนี้อาจจะอะไรล่ะพ่อแม่อาจจะให้โอกาสลูกมากขึ้นอะไรมากขึ้นหรือว่าความเข้มงวดเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประเพณีดั้งเดิมเนี่ยน้อยลงซึ่งอันนี้คิดว่าไม่ดี เมื่อก่อนเนี่ยนะคะในโรงเรียนเนี่ยต้องสอนให้หมอบให้กราบให้ทำความเคารพเพราะฉะนั้นไหว้อะไรต่ออะไรนี่ก็จะดูสวยงามแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไหว้บางคนก็ไหว้ไม่ค่อยเป็นเวลาแนะนำให้รู้จักผู้ใหญ่ก็ผงกหัวซึ่งไม่ถูกนะคะ
ค่ะ
ต้องสวัสดีสวยๆอย่างเมื่อกี้ที่ไหว้แล้วก็ก้มศีรษะเนี่ยเพราะไหว้ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยหาน่ารัก
แล้วเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่างคุณพ่อคุณแม่ให้เวลาลูกได้ไม่มากนักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ท่านคิดว่ามันจะทำให้เด็กเนี่ยเกิดปัญหาอะไรมั่งแล้วเราจะต้องแก้ไขยังไงบ้างคะ
อันนี้คงต้องแก้ที่ผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องที่เขาพูดว่าเศรษฐกิจมันรัดตัวอะไรเงี้ยนะคะคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคุณพ่อออกไปทำงานหาเงินเนี่ยแม่ก็จะอยู่บ้านนะคะก็จะคอยดูแลครอบครัวลูกกลับจากโรงเรียนก็จะมีคุณแม่ดูแลแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากคุณพ่อหาเงินฝ่ายเดียวได้ไม่พอก็ต้องคุณแม่ออกไปช่วยเป็นเวลาให้กับลูกๆให้ครอบครัวน้อยลงซึ่งอันนี้เป็นปัญหาค่อนข้างมากในประเทศเราตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือเขาเรียกว่าใช้เวลาให้มีคุณภาพก็คือว่า ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคงจะมีเวลากับลูกน้อยลงแต่ต้องใช้เวลาให้ดีให้อบความอบอุ่นกับลูกให้มากไม่ใช่เหนื่อยมาจากงานเพราะลูกมาปรึกษาอะไรเนี่ยนะคะก็บอกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่างที่มีตัวอย่างที่เป็นหนังโฆษณาสั้นๆว่าลูกขอเวลาขอเวลาจนกระทั่งพ่อแม่ไม่มีเวลาให้จนกระทั่งสุดท้ายลูกติดยา ถึงขั้นอันตรายแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสอนใจให้พ่อแม่ให้เวลากับลูกมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันลูกเองเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะเข้าใจคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นนะคะแล้วก็พยายามจะ มีอะไรก็ปรึกษาคุณครูก็ได้นะคะแล้วก็แทนที่จะ คิดถึงเรื่องว่าพ่อแม่ไม่สนใจเพ่นไปเที่ยวไปอะไรมากดีกว่าเนี่ยลูกก็คงต้องพยายามเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็ อยู่บ้านทำการบ้านอะไรต่ออะไรเนี่ย
แล้วเกี่ยวกับเรื่องดิสโก้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ท่านคิดว่ามันได้ประโยชน์อะไรหรือว่า ช่วยยังไงถึงเขาถึงได้ไปกันนะคะ
<laughs> เคยอ่านเด็กๆให้สัมภาษณ์บอกว่าเข้าไปแล้วเหมือนเมืองสวรรค์เพราะมันมีแสงสีมีเสียงอะไรเงี้ยนะคะเข้าใจว่าคงสนุกมากกว่านะคะได้อยู่กับเพื่อนได้ตะโกนได้ทำอะไรตามใจชอบที่จริงคือไอ้ดิสโก้เนี่ยถ้าจัดลานกว้างๆให้เด็กมาเต้นมาออกกำลังมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีใช่ไหมคะแต่เมื่อพอเข้าไปในที่มืดๆอับๆอากาศก็ไม่ดี แสงเสียงเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าเกินมาตรฐานหรืออะไรเนี่ยที่ทำให้หูเราอาจจะไม่ดีทำให้ตาเราแสบอะไรเงี้ยนะคะและที่สำคัญบางคนก็ไปหัดดื่มเหล้าอะไรต่ออะไรอย่างนั้นอีกคือแล้วมันไม่ใช่ที่เหมาะสมที่ เด็กๆจะไปอยู่ในเวลากลางคืนแทนที่จะได้พักผ่อนหรือทำการบ้านหรือว่าอ่านหนังสือนะคะเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงว่าถ้าตัวดิสโก้เองจริงๆเนี่ยถ้าเรามีลานกว้างๆสนามกีฬาอะไรต่ออะไรเนี่ยให้เด็กมาเต้นกันอะไรกันเนี่ยคงไม่เป็นไรเป็นการออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าการไปอยู่ในที่อย่างนั้นเนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่สถานที่ของเด็กหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ด้วยซ้ำเพราะว่าเสียงก็ดังแสงควันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเราจะมีวิธีแก้ยังไงคะถ้าจะให้มันลดน้อยลง
คือที่จริง ถ้าตามกฎหมายนี่เขาไม่ให้เด็กเข้านะคะแต่ว่าเนื่องจากเพื่อการค้าหรือเพื่ออะไรก็ตามเนี่ยบางทีเจ้าของนี่ก็ไม่รับผิดชอบนะคะคือจะไปหวังพึ่งว่าตำรวจต้องไล่ตามจับอะไรเงี้ยมันก็ลำบากเพราะว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะคะและตำรวจเองก็ต้องทำหลายอย่างนี่พูดถึงตำรวจที่ตั้งใจทำแล้วเนี่ยเขาก็ทำไม่ทัน แต่ตอนนี้เจ้าของเองเนี่ยก็คงต้องรับผิดชอบอันนี้ที่จริงมันเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องเข้มงวดมากขึ้นนะคะต้องรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็ต้องขอความร่วมมือทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กเองทั้งเจ้าของกิจการเนี่ยนะคะว่าให้คิดถึงสังคมส่วนรวมให้มากไม่ใช่คิดแต่กำไรจะเอาสตังค์ท่าเดียวเด็กจะไปทำอะไรยังไงเสียหายก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยนะคะไม่ถูก
ทีนี้เราจะไปที่โรงเรียนมั่งนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ เขาก็มีโรงเรียนผู้หญิงกับผู้หญิงล้วน
ค่ะ
ผู้ชายล้วนแล้วก็สห
ค่ะ
ทีนี้ ท่านคิดว่าโรงเรียนหญิงล้วนชายล้วนเนี่ยดีไหมคะ ถ้าจะให้เด็กไปอยู่
คือสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยคือสมัยก่อนมีนะคะ
ค่ะ
ว่า มักจะแยกไปเลยหญิงล้วนชายล้วนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีแต่ว่าไม่ใช่ทั่วไปนะคะมีเป็นพิเศษอะไรเงี้ยมันก็คงจะ ไม่คือไม่น่าจะมีความแตกต่างว่าหญิงล้วนชายล้วนหรือว่าสหศึกษาคือรวมกันนะคะเพราะว่าเด็กในจริงๆก็น่าจะต้องเรียนรู้สังคมซึ่งกันและกันเหมือนกับว่าเด็กผู้ชายเองเขาก็มีนิสัยมีอะไรของเขาเด็กผู้หญิงก็มีนิสัยถ้ามาเป็นเพื่อนกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันหมายถึงว่ารู้จักว่าเพศชายเป็นงั้นเพศหญิงเป็นอย่างนี้นิสัยนะคะพูดถึงนิสัยแล้วก็เป็นเพื่อนกัน ก็ดีสำหรับการปรับตัวเมื่อโตขึ้นนะคะแต่ว่าการแยกก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็เด็กผู้หญิงก็อาจจะทโมนมากหน่อย <laughs> เพราะว่าไม่มีเพื่อนอีกเพศหนึ่งมาดูแลหรืออะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันก็ ในความเห็นส่วนตัวมันก็ไม่ได้มีข้อ แตกต่างกันเท่าที่ควรแต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นสหศึกษาเรียนอยู่ร่วมกันก็อย่างที่ว่าได้ศึกษา นิสัยใจคอของเพื่อนอีกเพศหนึ่งนะคะและทำให้ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะเพศชายนี่มันเป็นพิเศษหรือเอ๊ะเพศหญิงเป็นพิเศษและเป็นเรื่องซึ่ง อยากรู้ในสิ่งที่บางทีก็ยังไม่จำเป็นต้องรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้มัน อย่างโรงเรียนผู้หญิงล้วนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมี อย่างที่ท่านบอกอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะไปสัมผัส แต่ก็ไปสัมผัสซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือผู้หญิงกับผู้หญิงกับผู้ชายกับผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านคิดว่าเราควรจะแก้ไขหรือว่า ทำยังไงให้เรื่องนี้มัน ให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วท่านคิดว่ามันผิดหรือถูกคะ
คือจริงๆเนี่ยที่เท่าที่ศึกษาปัญหานะคะ ที่ผู้หญิงชอบกับผู้หญิงผู้ชายชอบกับผู้ชายเนี่ยไอ้ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องจิตใจนะคะเป็นความผิดปกติทางจิตใจซึ่งอันนั้นคิดว่าเปอร์เซ็นต์ไม่สูงแต่อีกส่วนมันเป็นแฟชั่น แล้วก็อีกส่วนนึงที่ศึกษาที่นึกว่าลึกๆจริงๆอาจจะเป็น คล้ายๆความเหงา นะคะถ้ามีเพื่อนที่สนิทเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีว่าบางคนก็เป็นเพื่อนพิเศษกันจริงๆโดยไม่ได้มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรนะคะแต่ส่วนหนึ่งคิดว่าเป็นแฟชั่น แล้วก็ คงจะเป็นความสนุกสนานอยากลองในลักษณะเด็กๆอะไรเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้ก็ทั้งครูทั้งพ่อแม่อะไรก็ต้องคงต้องช่วยดูแลเอาใจใส่คือเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าไอ้สังคม ที่อะไรล่ะ ต่างคนต่างต้องหาทางของตัวเองเนี่ย <laughs> ก็เลยแสวงหากันในทางที่ผิดบ้างถูกบ้างนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่นะคะคงจะต้องช่วยดูแลช่วยให้คำแนะนำมากขึ้นนะคะ
แล้วเรื่องของเด็กกำพร้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คืออาร์ตเคยไปถ่ายละคร
ค่ะ
ที่แถวปากเกร็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ไปเจอเด็กกำพร้าเนี่ย ท่านคิดว่าเด็กกำพร้าพวกนี้นะคะ
ค่ะ
เขาจะต้องมีเด็กเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่มีวันหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
มันจะแก้ปัญหาได้บ้างไหมคะ
ก็อันนี้เนี่ยคือปัญหาที่มากขึ้นมากขึ้นอย่างที่หนูว่าเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นภาระของสังคมส่วนรวมของรัฐบาลที่ต้องมาดูแลนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสังคมซึ่งมันเริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้นในการที่ คนมีลูกโดยไม่พร้อมแล้วก็ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงก็ทิ้งไว้โรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างนะคะที่เป็นกำพร้าเพราะพ่อแม่เลี้ยงไม่ได้จริงๆนะคิดว่าจำนวนไม่ได้มากเท่ากับที่ลูกซึ่งพ่อแม่ไม่ต้องการนะคะอันนี้ คงแก้ปัญหาเดียวโดดๆนี่ไม่ได้คงต้องแก้ปัญหาทุกด้านนะคะอย่างที่หนูถามมาเรื่องโรงเรียนเรื่องอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนทางนั้นซึ่งอันนี้เนี่ยเด็กเองเนี่ยก็ต้องการคำแนะนำในทางที่ถูกที่ต้องนะคะ
ค่ะแล้วคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
อาอยากทราบว่าผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ น่าจะให้อะไรกับเด็กในวันเด็กนี้มั่งคะ
ก็ผู้ใหญ่ที่จริงเนี่ยก็คือ ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใหญ่ทำอะไรที่ดีเนี่ยเด็กก็จะดูตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โดยส่วนตัวและอยากเรียกร้องก็คือว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ทำอะไรให้คิดถึงเด็กเนี่ยให้มากๆเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาคิดถึงเด็กเนี่ยเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าเด็กเนี่ย ดูแล้วเนี่ยก็จะจำแล้วก็เลียนแบบได้ง่ายเพราะว่าแกบริสุทธิ์นะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นก็เรียกร้องผู้ใหญ่ว่าทำอะไรให้คำนึงถึงเด็กไม่ใช่ว่าเด็กที่แปลว่าเป็นลูกเป็นหลานแต่ว่าคือเด็กทั่วไปซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2529 เป็นต้นมา ประเทศสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจยุโรปได้เพิ่มขึ้นจาก 10 ประเทศ อันได้แก่เบลเยียม เดนมาร์ก ฝรั่งเศส เยอรมันตะวันตก กรีซ ไอร์แลนด์ อิตาลี ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ และสหราชอาณาจักร เป็น 12 ประเทศ โดยมีสเปนและโปรตุเกสเข้ามาเป็นสมาชิกน้องใหม่ และน้องใหม่ของ EEC ทั้งสองนี้ เป็นประเทศที่ส่งออกสินค้าเกษตรเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นที่คาดได้ว่าจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ สเปนและโปรตุเกสมีความสามารถผลิตและส่งออกสินค้าหลาย ๆ ประเภท คล้ายคลึงกับไทย การเข้าเป็นสมาชิก EEC ทำให้สินค้าของสเปนพ้นจากกฎเกณฑ์ภาษี และการจำกัดโควต้า ซึ่งเป็นโอกาสที่ประเทศทั้งสองจะขยายตลาดได้กว้างขวางขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ไทยเรามีคู่แข่งขันทางการค้าในตลาด EEC มากขึ้น สินค้าเกษตรกรรม เช่นมะเขือเทศ มันฝรั่ง หอมใหญ่ กระเทียม กุ้ง ปู ปลา สินค้าเหล่านี้ไทยเราส่งออกไปยัง EEC ปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นจำนวนไม่น้อย และสเปนก็ผลิตสินค้าเหล่านี้ได้เกินความต้องการภายในประเทศ มีเหลือพอที่จะส่งออกไปยังตลาด EEC ซึ่งแต่เดิมนั้นอาจจะต้องผ่านขั้นตอนภาษีและการจำกัดโควต้าบ้าง แต่หลังจากที่สเปนเข้ามาเป็นสมาชิก EEC แล้ว ข้อกีดกันทางการค้าต่างๆ เหล่านี้จะหมดไป ซึ่งเป็นโอกาสให้สามารถขยายตลาดได้มากขึ้น หมายความว่าส่วนแบ่งการตลาดของสินค้าเหล่านี้ของไทยในตลาด EEC จะลดลง ขณะเดียวกันนะคะ สเปนและโปรตุเกสสามารถผลิตและส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูป มีมูลค่าปีละหลายล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา และทั้งสเปนและโปรตุเกสมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าประเทศอื่น ๆ ใน EEC การเข้าเป็นสมาชิก EEC ของสเปนและโปรตุเกสทำให้ประเทศทั้งสองไม่มีข้อกีดกันเกี่ยวกับโควต้าการนำเข้าเสื้อสำเร็จรูป ซึ่ง EEC ตั้งเป็นกำแพงไว้กับประเทศอื่น ๆ ที่ไม่ใช่สมาชิกของ EEC EEC นับเป็นตลาดใหญ่ของเสื้อผ้าสำเร็จรูปจากไทย ไทยเราส่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปไปยังตลาด EEC เป็นมูลค่า 1,970.41 ล้านบาท คิดเป็น27%ของมูลค่าการส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จรูปทั้งหมดของไทย มาถึงจุดนี้ก็จะเห็นได้ว่าการแข่งขันในตลาด EEC กำลังเข้มข้นขึ้นตามลำดับ และยุทธวิธีที่จะใช้ขับเคี่ยวกันในอนาคต EEC เห็นจะหนีไม่พ้นเรื่องของคุณภาพสินค้า เพราะสินค้าคุณภาพดีเป็นสินค้าที่ทั่วโลกต้องการ และเรื่องของผลกระทบจากการขยายตัวของ EEC นี้ยังไม่จบนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาคุยกันต่อค่ะ